โอ้ โชเฟอร์นี่ลอยทุกคนเลย
ลอย
อืม กราบทักทายสวัสดีมุสุขุสุคนพบกับข้าพเจ้าเก่าสอง pai-khosana นะ มื้อนี้จะได้เดินทางไปทางภูน้องเอียนทุกคน แต่ว่าทางทีมงานเพิ่นถานะก็คือ นายพันอันนั้นสบายทุกคนนายพันกระปูอะไรนายพันรามูนะทุกคน ถาอยู่ทางพุ่นนะทางน้องเอียนแต่ว่าเฮาสิเดินทางไปจวบทางพุ่นแหละ กับ อิหยังหัวหน้าเพิ่นนี่ สวัสดีหัวหน้า
สวัสดี
เออสวัสดีไป ลุยนำกันทุกคนเฮาสิมาหรือประมาณนี้ แต่ว่าทางพุ่นก็ว่าชัดลายทุกคนชัดลายก็ได้สิได้ไปทางพุ่นนะลองเบิ่งก่อนจักบาท พูดตรงนี้แหละทุกคน แต่ว่าเป็นผู้บ้านน้องเอียนนะทุกคน นี่นะ แต่ว่าเราจะได้เดิน ทางคืนผู้ในนี้แหละ
เบื้องหลักแล้วมันแก้เสียงมัน
วันนี้ได้มาจวบ ทีมงานทุกคน
อ่า
มีนายพรานลามู
สบายดีสบายดี
เออนี่
มื้อนี้มีโอกาสดีได้ไปกับอันนั้น จานเพิ่นนะ
เออ
จานเอ่อ pai-khosana เพิ่นมื้อนี้
โอเค
ถือว่า สมบูรณ์นะปีนี้ถือว่า
จะได้ สิมานอยู่บ่
ซ้ำสิกินแล้วนะ
ฮะ
นายพรานกำลังมาแต่เวียงจันทน์
ย่างมาซื้อไปมาเสียโอ้บ่ได้เอามา
แต่สิมานอยู่บ่มื้อนี้
ฮะ
คาดว่าไปชุดนี้
นี่เด้นี่เด้เด้จัดนี่ คักแน่นอนรถนี่
นี่บ่
เออ
โอ
ดังไพ่รถ
้ ดังไฟถาแล้วเนาะ แน่นอน
หรือว่ากับตัวนี้นะไปน้ำ
เออ นี่บ่โบติดาเนาะ
เป็นหมู่นะ
เลยบ่
บัวธิดาเนี่ย
เป้าทุก
มาเถอะว่านายพรานล่าหมูมาแต่เวียงจันทน์ยังคิดฮอด
ใส่ยาเพิ่นทุกคน
คิดฮอดผู้
ขึ้นอันนั้น
อืม
หยัง
เป็นไร
ขึ้นเวียงจันทน์บ่พอมือหนึงทุกคนกลับมาคืน
ไปฮอดเวียงจันทน์ยังมาอยู่
อะไร
กินฮอดอันนั้นผู้คุณว่า
กินฮอดน้ำอันนั้นในพานกระปูกับน้ำอันนี้นะ pai-khosana เพิ่นนี่ทีมงานหลายคนนี่นะ
อืม ทีมงาน
กินฮอดผู้
มาเลีย
ไปวันนี้
มาโลดมาเลียกวนในพันกระปูนี่มา
อันนี้ น้องชายทุกคน ฉายาเพิ่น
สบายดีทุกคน
นี่
ขึ้นผู้ทางน้องเอียนได้มื้อนี้
ผู้ตะแนมผู้ตะแนม
ไปกับนั่นแหละหัวหน้าเพิ่นนั่นแหละ
โอเค
พันอันนั้นร้อย
ในพานลอยไป
พันพันร้อย
ตอนนี้แปดสิบประธานฮอดร้อย จะน้อยร้อยจะหน่อย
เอาอีกสองเอาอีกสองโบก
เออ
ร้อยเลย
ฉายาเพิ่นในพันกระปูทุกคนส่องสบายนะทุกคน
เดี๋ยวเขาจัดให้มาแล้ว
โอ้ โชเฟอร์นี่ลอยทุกคนเลย
ลอย
อืม
ว่าขึ้นเลยเล็กซองไอ้นี่
ไป
เบอร์ทีนี้มันตายยังโดนรถ
นี่ ที่แรกเขานี้นะทุกคน นี่
ค่าบท
ทางทีมงานทุกคนหลายคนนะ
โอ้ย จะได้มาแต่งค่าใส่ใหม่อยู่เลย
มีทางจันลอยไปได้
เดียวแล้ว
เพิ่นยังมัดอันนั้นกระเป๋าเพิ่นว่าสิ
คอยออกมา
เจียทุกคน
ทีมงานร้อยเมียปะ
เออลอยเมีย
สวัสดีสวัสดี
สวัสดี
ทีมงานร้อยเมียปะ
ขอเมียไว้จะได้เลยหัวหน้า
โอ้ว่าไปสักทีห้าคืนมันนะ
เจียเกิน
ไป
เขามาแต่งเขาไปสอบหมอ
ยังอืดอยู่เดียวนี่
นี่ เจ้าที่ทุกคน
จ้า
เจ้าที่เพิ่นหัวหน้าเพิ่นนะทุกคน
มันขึ้นมาหลาย
เห็นหน้าทุกคน
จะได้เนาะ
ท่านในหอดไซแกะเสืออะไรนี่บืนขึ้นผู้
อุ้ยหอนร้ายหอนร้าย มันจะได้
อ้าว
มันจะสมชื่อเนี่ยไปกับป้ายโฆษณามันก็จะโค้ยดีเลยนี่
ทำที่โค
เราจะโก้เลยวันนี้
มันก็สมชื่อแล้ววันนี้โฆษณาขายเหล้าดอก
แมลงนี่แม่แม่
อ้าวไอ้จึกบอกเอา
แม่แล้วมั้ย
เอ๊ะ
ไอ้จึกเป็กเอาเบิ้ง
ห่วยบ่รอดได้เว้ย มันดังอะไรนี่ แต่แต่ เจ้าก็ยังว่าโฆษณาอยู่แล้วคอยที่บัดนี้
จากลายเลย
พากันนั่งพักผ่อนทุกคน มาวะ ผ่านกระปูเพิ่น
อย่าโฆษณา
โอ้ยตายเลยทุกคนเลย
กับไพ่เลย
เพื่อจะไปหอด
อย่าเป่าเลยที่มันหมอดไปแล้วโอ้ย พวกมันบ่ติดจากเรือหรอก
เพื่อจะ
โอ้
เพื่อจะ
ไปไป
เฮ้ย มาจับมือกูได้บ่
เพื่อจะไปหอดหน่วยผู้เอาไว้ไว้เอากระเป๋ามาดิไว้
เออ
โอ
มัน้เมาแล้ว
ตายเลยฮะ
นภาละมูเมาแล้ว
บ้านบูมา
เออ อ่าขอโทษเด้อนำ
หมอ หมอหมอเลยหมอทุกคนเลย
ป้ายโฆษณาเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวไปนำกัน มีหยังกะ
ไปก็ไปเบิดเลย
เจียกันไปเลย
โอ้ตายแล้วเว้ย
นภาละมูบ้าเลย ครับ
นักแล้วนี่ไปเอากระเป๋ามานี่
โอเค
ไปโอเค เอาคุณเอ้ย โอ้นักมั้งกระเป๋าอ่ะนะ
น้องไว้จ้ะ
ฮะ
น้อง
นักโอ้
มันคือคนหากินมันคนหา โอ้ยตาย โอ้ยโอ้ยจ้ะ
ว้าวดู แต่ว่าข้าวสารนะกับเจียหายแล้วทุกคนมันเนี่ยยังก็แบ่งหายเลยแต่ว่ายังนักคือเก่ากระเป๋ากันนักไอ้นี่ได้
จ้าจ้าจ้า
ไว้วะเลย
ไว้จ้า
เออไว้ไปไปสู้สู้
เออเอาไปยังนี่ ไปเลย
นะทุกคน เป็นลักษณะคือห้อย เป็นว่าห้อยเกิบเพื่อเฮานะทุกคนใหญ่ ลักษณะสิทุกคน
ไป
เบรก เป็นที่บูชาทุกคน
เออมาพี่ ไปตอนนั้นแหละ
บูชาเพราะว่าแต่ละคนมาต้องบูชาทุกคน
ไปถึง ด้านกับทาง ทำแค่ทางเด้อ
หินก่อนนี่ทุกคน
มีทำเด้อ
นะ
เออไปแล้ว เบิ่งว่าสิ
พันโตบ่เคยเห็นบ่
โดย
เอา
เดี๋ยวสิไปอ่ะ
บูชานี่เบิ่ง
ให้ดีมีแห้งอ้าสมษาให้มัน
ขอขอขอเมียนี่บ่ให้โชคให้เมียดิ
ให้โชคให้มันให้โลกให้เมียนะ
เออ
พอจัดไปก็ให้ให้ให้
จะได้
ให้อยู่ดีมีแห้งนะ
อยู่ดีมีแห้งเนาะ
ให้อยู่ดีมีแห้งก็
อืมอืม
เล่าค่ะ
เออ
ให้ คือว่านะให้ได้โชคได้ลาภนะ
นี่เอา
อยู่ดีมีแห้งนะ
อืม
อ่ะอยู่ดีมีแห้งจันนี่
ให้ได้เมียงามๆเนาะ
โอ้ยว้าวเลยขี้ได้เลย
โอ้ย นี่นะทุกคนห้อยเกิบบูชาที่บูชาทุกคน
ให้เกิดป่ะนี่
ห้อยเกิบเลยนี่
โอ้ย
เห็นที่
โชคอยู่ดีมีแห้ง
ใหญ่ไปนะ
ในบ้านเราผู้ก็ให้อยู่ดีมีแห้ง ไปโฆษณากะเขาลุงดังฮะ
นี่ ไป
คือว่าแหละไป
ไปไปดิเขาไปก่อนเลยเด้
ไป
แต่ว่าการเดินทางของเรากับมาไกลหลายกิโลทุกคน มาจากแต่ว่าบอนแต่ว่าจอดรถเฮาเนี่ยประมาณ โอ้ จะเข้าสิบปลายกิโลทุกคน แต่ว่าท่านฮอดบอนที่พักนะทุกคน แต่ว่าทางทีมงานเฮาไปมื้อนี้กัน เจ็ดคนทุกคนหลายเด้ หลายแต่ว่าทางนายพรานลามูเพิ่นก็นั่ง แพะพักผ่อนเพิ่นลาล้างทุกคน นำล้างหมู่นะ แต่ว่าทีมงานขึ้นไปก่อนเพิ่นเลยนะ ทางนายพรานกระปูเพิ่นนายพรานสบายเพิ่นก็ขึ้นไปก่อนเลยนะ แต่ว่านายพรานใหญ่เพิ่นไปก่อนนะ ทีมงานครูอาจารย์เฮานะทุกคน ขึ้นไปก่อนแล้วเฮานี้สองคนนำล้างหมู่ โอ้ยแต่ว่าค่ำแล้ว ตะเวนก็ตกดินแล้วทุกคน แต่ว่า แต่ว่าท่านฮอดที่พักทุกคน ท่านฮอดที่พักตอนนี้กัน ไปมาตีมาตี นี่ยังกำลัง เมื่อยแต่ว่า
ให้บอกแวมยิงมาจาก
เดี๋ยวทุกคนมาฮอดพี่กันจน เจ็ดโมงแปดโมง เดินทางมาจากไทยด้วยผู้ไปที่หาด้วยผู้ทางในพันสบายเพิ่นก็
เมื่อยขนาดนั่นนะ
ในพันกระปูกันเมื่อย
จากลายละ
จากลาย
ย่างกินคาลอย
เอ้ในพันลามูเพิ่นทุกคน
บอกไว้บอกให้ โดยโดยโดย
จอมโฆษณาเลย
สบายดีสบายดีสบายละมู
ป้ายโฆษณาเนี่ยบ่ได้คู่แล้วนี่บ่แพ้ในพันลามูเลยโฆษณาบัดนี้
แมน เจ้าเจ้าเจ้า
โฆษณาแทนเลยเด้
โฆษณาแท้แล้วนะทุกคน
นี่ นี่
อันนี้ปูน
ป้ายโฆษณาบริษัทโคแต่ว่าบุตรา
อันนี้โบธิดา อืม
โฆษณาบุตราโฆษณาแทน
โอ้ ลีนพันกันเลยเนาะเอาเติมในร้านแล้วนะวันนี้ฮะ
แต่ว่าทีมงานเฮานี่ขาดสองคนบ่
ฮะท่านไปแล้วไปเยี่ยงเขียดเลยเด้
ไผ
อันนี้เจ้าที่เพิ่นนะ นี่เจ้าทินเจ้าที่ก็แม่น
เออเจ้าที่
ผมเป็นหยังเนาะเดี๋ยวคนสิลาเอง
มาเยี่ยมมายามเพิ่นทุกคน
เออ
อืมจะได้กับสิมานหรือประมาณกับบ่ทันฮู้นะ
นี่มา
ภายนอกมายามเบิ่งเนาะ
ทางเพิ่นกับอาจารย์เพิ่นทุกคน
จ้ะ
โอ้ยที่มืดนี่จะน้อยเพิ่นคนมักมืดนี่จะน้อยทุกคน
เอ้ย มักจกเว้ย
เอาแต่ว่าเฮาสิได้หยังก็บ่ทันฮู้นี่ก็ได้มาฮอดนี่ก็โอ้ยหลายเรือทุกคนเอ้ย
มักจก นั่นน่ะ
นี่นะทุกคน เดี๋ยวทางทีมงานเฮายังขาดคนหนึ่งนะท่านมาจวบนะทุกคน
เขียนเงาอะไร
เด้มาแล้ว
เขียนเงาแล้วเขียนงอ
ยังรอตะเวนอยู่
แพ้ยุ่ยวะ
ถือว่ามานำกันเจ็ดคน มาดิมาเลยดิ
มาเลย
จะได้มาหรือยัง
ครบ
มานกบ โอ้มานแต่กบทุกคนเลย
อืม วายอยู่เลย
อืม
เขามัด
ก็นะ มามาสิ
เดี๋ยวทุกคน
กึ้ง
ต้มน้ำกินเพทุกคน
เราก็จะข่างโอ้โห คอยจะ
ปิ้ง
คอยไห้คนละ
ยังไง
กบกับเขียดเงา
เฮ้ยว่าสิบ่ได้ค่ายนากับเพิ่น
เป็นเงาเนาะ
เรามีบ่ได้มีลายอยู่
เลยยามัน สองโก
ทางในพันร้อยมัน
ไปทางนอน ยิงยิงโหย
ตัวเธอจะตัว
เข้าบน
โอ้ย
ทีมงานทุกคน
เออกะเท่ากับบ่ได้ละ
จะชมเพิ่น
คอยยิ่งว้าว
โอ้ยเฮงหน่อยเฮง
ฮะ
นี่
ทางในพันละหมู่เพิ่น
เจ้า
เออโฆษณาแทนทุกคน
โฆษณาก่อน เจ้า
บ่ได้โฆษณาเลยเพิ่นแทนเดี๋ยวนี้
แต่ว่าหลายเติบแล้วบ่ได้ออกสองนะ
ไปไปโฆษณานี่มิดจอยเลย
แต่ว่า แต่ว่าเฮิงเติบแล้วบ่ได้โฆษณาแต่ว่างั้นเรามาโฆษณา กับนายพรานกระปูเฮา
ตั้งอันนั้นฉายาเพิ่นทุกคนส่องสบายนะ
เพิ่นก็สิพักมือตัวเองแน่บ่เนี่ย เออ
ในพันกระปูเพิ่นลาบบางทุกคน
เออ
เด้
ตัวปรุงเด้อเด้อ
นี่
พุ่งเยอะ
เฮาผักให้ตัวปรุง
เออ
โอ้
เอาปรุงนี่
ประเทศกับเมียโตเด้
ลาบบางตัวเดียวทุกคน
เฮ้ย
แต่เดี๋ยวใส่ครับ
แต่ว่ามาค่ำก็
เออ เออบ่เป็นหยัง
ของกินของยาเฮาก็
ตัวยังมัน
หายังก็บ่ทันทุกคนเอ้ย
เราทำไปนี่ก่อนเนาะ
ก่อน
ได้ส่ำนี้ก็พอปั่นทุนทุกคน
ได้บ่นะ
มันกำลังอะไร
ปั่นทุนยำแรงตัวนี้
เออปั่นทุน
กำลังชวนกวนอยู่
เดี๋ยว
ถ้ามีเวลาหาดิ
อืม
หัวยัง
ตายไปจ้า
อ่าทุกคน
เอาไป
เอา
ไหนเป็นพันปิ้วไปได้มุ่น
เดี๋ยว
มันกะ
นี่ก็ยัง
ทาง
นี่
นายพรานกระปูเพิ่น
เขาคั่วเขาคั่วมานี่
เข้าครัวไว้ดิ <laughs> ลาบบาง
ให้ในพานละโมเขาคั่วบ่ได้ยันน้ำลายมันลงในนี้ คนมาตกกันบ่ไหวเลย
เอามาอีกมันบ่ทั้งโต
เฮ้ย
อ่าเด้อเอา ลาบบางเลยทุกคน
ลาบบางลาบบางตะคากรอด
ข้าวคั่ว
เอาไปเดียวไหน
อ่า
อืม
แน่นดีเนาะ
เอาก็เลย
ลูกบาทที่สองที่บ่เฮ็ดให้แม่คัก
เขาคั่วนี่ใช้ชีหลายๆเติบเพราะว่าแนวกินมันบ่หลายเด้
เนี่ย กระกระเอาอะไรเงี้ย
กันเช้ามัน
มันเป็นลาบบางอันนี้ปนบาง
กันเช้าเอาไปถือกันมุนเบิดนี่มันทุยหัวมัน
คน
ปนบ่เห็ดนี่
เอาแพะแพะ
อ่า
กินไปได้กันเนาะนะเฮา
คนเจ็ดคนเนาะ
เอาแพะเอาแพะก่อน
ว้าย
เอา แต่ว่า
เฮ้ย
อ๋อกินแล้วกินแล้ว
บ้าที่บอกปฏิเสธแสดงนั่นบ่
เมืองสิมกะ
หลังจากกินข้าวกินน้ำก็สิได้แยกย้ายกันนะทุกคนจักสิไปทางใดแล้ว
นี่เมื่อคืนนี่โตมาว่า
มึงสินอนแล้วมึงสิไป
ทุกคนกัน
บ่พอนะ
หมดแล้ว
ทางนี้ก็บ่ทันรู้ป่าทุกคน
กูเบิ่งก่อนบอกห้ามเลย
มีแต่ว่าทางทางทีมงานไปนำเอาตอนเช้า
อืมพอเจียว
จานตรง
เอารถ
คนลงน้ำหองนี่เปอร์เซ็นต์หลาย
อืม
รอครับกระชม
ห้อง
ห้องมีน้ำห้องบ่มีน้ำไหน
เร็ว
ห้องเก่าแล้วบ่มีน้ำลงจนหอด
เข้ามาดิ
กินเบิ่ง
หัวใหญ่ครับ
โอ้
เคิงได้ก็ย่อม
นี่ได้ผมขึ้นมาแม่
อ่าเรา
เซว่างคนแดง
โอ้ยรับไป
แม่
บ่
มันนัวในปากนะ
ว่างเทิงแกให้ลุงแกให้
บอลในบอลในไวมากจุดตะกี้ยิ่งบ่ลงเนี่ย
เออห้องต้นห้องบ่นี่ครับ
มันนัวในปากนั่นหรอ เดี๋ยวชิม
ห้องต้นนี้ฮะตกข้างแกงยาวนี่นะข้างคันนี้
จะได้จันลอย
มองลุมทางรถเขาเข้มแล้ว
จ้างบ่
เออข่อยก็คือกันแล้วกับเจ้า พอดีแล้วอายเราค่อยว่าเออชิมดู
เอาชีจางๆจะหน่อย
เอาเจ้าชิมดู
เจ้าที่เจ้าที่
อ่า
คอยหัน
ถ้าว่าเจ้ายังบ่ทันพอเกลือ
หายไปชิมเบิ่งหายไปชิมจะหน่อย
เราเชื่อ พ่อกันบ่คือพระเจ้ามันยังหนุ่มอยู่ดิ
เอาเพื่อโมไว้
จ้ะ
ส่วนเฮานี่จะจ้าง
บ่เจ้ายังหนุ่มอยู่ของเอิ้นพ่อบ่ได้
ครับ
เฒ่าบ่ได้
หอมปุ่นหัวสีไข่
อ้าวท่าท่านี่ก็ยังเอาหนึ่ง
อันนี้ก็เนาะ
อาจารย์
ปี
อาจจะได้พันละมู
ยังได้หันบ่
จะได้อีก
เฮ้สิคุบสิคุบถ้วยนะ เอานั่นนึง
เอามามามา
เอาไป
โอ้นี่ทุกคนใช่เลย
ได้ได้เชื่องวันนั้นวันนั้นมา
มาทุก
ไป
โอ้แล้ว
จะได้มื้อนี้จะได้ไปเลาะอยู่บ่
เบิ่งก่อน
อย่าได้นอนเด้เนาะ
อาจจะนอนครึ่งนึงแต่ไป
เออระวังกันในพัน
คือเขาบอกนะเขาไปได้เบิดเดี๋ยวนี้
ระวังในพันกับกระปูไปเยดากันตอนเช้าเนี่ย
เฮ้ยระวังขบวนไปหาเขาบ่ได้นะแถวนี้หาเขาเลย เขาจะหาโลดหาข่อยฮะ แถวนี้ฮะ
ให้ผู้จับให้ผู้เมาเราเนาะกลับไปกลับมา
ไอ้ดีมีแห้งนะ ไปมาแรกไอ้เฮ็ดเวียก
มามา
อยู่ใส่ไก่เอิ้นมาใส่อยู่มาใส่ปอก
และขอกินขอยากน้ำเลยได้นี่ในพันละมูเพิ่นจับเลยได้นี่นะ
จับหยัง
ไม่จักอิหยังแล้วเพิ่นจับนี่
เอาเลยเด้อนี่ ให้กินก็พืชเลย
อย่าไปถือสาได้มีแต่คนพี่บ้าเบิดเลยมานำกันนี่
วันนี้ว่าได้คุยคนดีเลย
บ่ได้พิบ้าเบิดได้เห็นมา
พอถามมา
เออเว้าบ่ลงคงเคงจักอิหยังต่ออิหยังนี่ไปถือสาเขาได้
ด้วย
ให้โศกไอ้มานี่นี่
เดี๋ยวข้าจะได้กินมันนำกันนะคือ
มามามา
เห็นว่าว่าบ่ลงคงเคงนี่
แม่น
กับสิกินทางนั้นทางนี้
ไปมาแรกให้
เออยังจะได้เลยนะ
ให้เผาเลยมาแรกให้เผาเลยเดี๋ยวเอากี่เลยนะ
โอ้โห
บ่ได้ไปพี่ไหนก็ไปยิงพี่นั่นเด้อเขาบอกบ่บอกนะบ่ว่าบ่ได้ไปพี่ไหนยิงพี่นั่นหนูแม่นะ
เลยทองไม่ใช่เนาะ
ก็คอยเนี่ยโอ้ยกันนะ
มื้อแรกลอยแล้วจัดไป
ลอยบ่
ลอยลอยมื้อแรก
กำลังกินข้าวทุกคน
ข้างเลย
นอนบ่
กับทีมงานด้วย
เมื่อกี้นอนมาเสีย เมื่อกี้นอนบ่
นอนบ่ได้มาหอสนามรบ
ในผ่านละมูบ่กินข้าวก็ได้ทุกคน มีแต่เป็กอย่างเดียวทุกคน
เดียว นี่ดิขอแต่อ้วกอย่างเดียว ขอแต่
โอ้ ใส่
ไปเวียงกับบ่อยู่พวกอย่างมากนายพันหลานหมู
อืม
โอ
ไป้เวียงมือเดียว
ย
อืมไปเวียงมือเรียกหอดปากงืมแล้วมาก
มันปักเรื่องมึงกันมา
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวซื่อ
ไปนี่เบิดล้านป้ายสองล้านไปแล้ว
ไปเชียวเชียว ก็ประมาณประมาณมูคู่แล้วเขาส่งเงินมาให้
เมื่อเขาหาสอบ
ยิบหายกู
ๆไปไปเที่ยวเยเวียงโมกูอยู่แตะเฮือนเนี่ย
นี่ใครนากูตีบ้าดิ
วุ่นว่าที่
นี่
เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเนาะ
เออคน เออ
ว่าเพิ่นไปเที่ยวผู้อยู่เฮือนให้วุ่นบ่ที่
โอ้
เอาผ่านเลยผ่านมา
มันกูคนนับแต่แม่อยู่คือตึกเดียว คือตึกเดียวอ่ะโอ้ย
บ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
มึงบ่กินบ่
กิน
เขาเขามึงยังบ่
ตามหนึ่งอย่างแห้งนะตามซองนี่พอดี
โอ้มึงกินบัดป้าเขาเนี่ยมอเนี่ยมึงกินแล้วกูกินต่อไหม
นั่นเลยครับ
บ่เขา
ตายหา
ตามแห้งนะ
มันกินกับอีแดงจ้ะรอให้มันกินกับอีแดง
มีเก็บความมันบ่ได้
ซองเขายังห่างกันได้ตำ
อาจารย์
ตำนี่แนวยางน้ำกลนกัน
นึง
ทีมเติมอยู่
บ่ได้เงี้ยงได้มีแต่ไปหอดจุดแล้วก็พังไว้เลย
ทีมเติมตี
เออ
เอาไป
เอา
บอลเลยนะบอลยอมจริง
มีแต่คอยไปนำจุดแล้วเฮาพัง
โอ้ยธรรมดาได้เขาว่าตึงๆกันยัน
คอยไปนำจุดเฮาพังบ่บ่บ่มีการเงี้ยง
บอกกันบอกกันน้องทีมเติม
ไผนี่มีแต่ธรรมดา
ไปเลยเลยเลย
เดี๋ยวเชียวมา โอ้ยมันก็อยู่ประหยัดอยู่มากินกินกินเลย
เพราะแต่เที่ยงกับข้าว
บ่แต่ว่าบ่ได้บ่ไปเลยสิได้ยืมไผนะตัวไผมันได้ใช้หัวประจำ
โอ้ย เข้าไปผู้ใดอีกเพิ่นคือบอกเลยเพิ่นป้าไปไปเจอใครตอนนั้นโอ้น้ำมาจากไหนเหรอเออไปเลยเอาไป
เอาอีกแล้วอยู่
เลือดตกเป็นเรื่องอยู่
เลือดตก
ฟังนะว่าเราไปก็ไปเจอข่อยอยู่ในดงกลางดง
เพราะแต่ยินเสียงนะข่าวสวดลง
เนี่ยบ่ให้
นี่ถามเราไป ถามเราไปโอ้นี่นอนเลย
แล้วมันไปเนาะ
ไป
ย่างขึ้นน้ำทางเฉยๆโลดก็ลงไปนี่มันก็ตำเผาโลด
บ่ไป มึงเบิ่งนากูกันเลย มึงเบิ่งนากูเบิ่ง
มันเป็นทางโลด
การกินข้าวกินน้ำ
จ้างข้าง
ปรุงกาแฟทุกคน
ฮะ
เอาสองคนไปนอนอยู่น้ำค่ำไป
บ่แม่นทางเส้น
อยู่ไส
น้ำค่ำไป
นี่มันตัดขึ้นมานี่มันก็มาคบอยู่ด้านนี้
เขาบ่
น้ำคำ
นี่ด้านด้าน
โต้
ตัวไหนวะ
ตัวมันเจ้ามานี่
ไปบ่รอดดอก
น้ำคำตัวไหน
ก็มาสอดเข้าห้องตัวนี้ก็เราลงมาคือเก่า
น้ำค่ำบน ไม่ใช่
มองเขายิงบ่
ทางมาได้นำทางโลดให้มันฮอดห้องโลดฮอดห้อง
มองเขายิงบ่
เนี่ยนะ
ปึ๊บจะต้องลงในห้องเลย
ไกลเกินลูกพี่
จอกับโอ้
บ่ต้องหนีจากห้อง
บ่อยากพรรณนาทุกคนเลย
เจ้าแน่เบิ่งหัวผู้ตัวนี้นี่มันส่งไว้
ไกลเกินผู้ คุบตัวนั้น
ขนาดเดือนเดือนมันตกทางไหน
เฮ้ยไกลเกิน
นี่พี่ทางนี้
โชว์กันแบ่ง
เจ้าแน่เบิ่งหัวผู้ตัวนี้จะ
นี่
นี่อยู่
ป้านบ่ได้
น้ำคำ
นี่ครับ
ผู้มันหลอกไว้เบิดนี่
ตัวไหน
สิไปทางใดทุกคน
พระเจ้าเริ่มจะมาม่วนโคก
สิแบ่งปัน
เจ้าผ้า
เออ
กันไปนะ
เขาไปบ่
ผู้มันหลอกไว้เบิดในบริเวณแถวนี้นี่ในคุกนี่
เจ้าผ้าเขาไปบ่ ไปไปประกันดิ
คันลืมปึ๊บนี่เจ้าเจ้าย่างน้ำทางรถ
ไปอยู่หันสองคน
อ๋อ
คอย คอยเวียน
ทางทีมงานพากันกินกาแฟทุกคน
แปดสิบรอบพู
เติมพลังแล้วก็
คอนโดฮะ แต่ว่าระบบเขตทางมันหันนี่มีมัน
คอนโดเฮาลงเฮาลงใจได้ถือทางเบิด
นะ
เออ
ใช่
อย่าเบิ่งนะ
ปลาทุก
ถือทางเบิดลงพักหนึ่งมันมีทางรอบเบิดใน
ใส่ถ้วยทุกคน เออ
ผู้นี่
น้ำกินกาแฟ
แมน แมนนายคุณเจ้า
ไป
เออ
แมน
ลงไปปึ๊บเฮาลงไปเรื่อยๆมีทาง
ในพันลอยไปได้
กินกาแฟจับคู่
ผู้มองเฮาลงไป
แมน
อ่ะกินกาแฟ
ห้องพักมีมี
มีมีไหม
จับคู่กันนะนี่
เออแบ่งกัน
ลงไปปึ๊บมันสิมีทางเอาโทนรถได้
ที่ผู้หนึ่งมา
มันมีอะไร
กูยังบ่ทันเข้ากันอยู่
ทางการลงมาโทนลงกระติน
จักสิแบ่งจากใดแต่วันนี้โอ้ยคึดอุกอังในวันนี้
ทางอันนั้น ทางทางขาง
ชี้แจงชี้แจงซื่อๆทุกคนเด้อ
เออ
ทางขางแม่นป่ะ
แม่น
แบ่งคู่กันนั่นตุกแตกนี่กะ
อ่ะ พอตัวอย่าง
จากไผสิไปกับไผเลยนี่ก็ได้
จุดมันอยู่
คอยสิไปผู้เดียว
ร้อย
ไปผู้เดียว
เลยด่านตัวนี้ไป เออจุดมันมัน
บ่เฮ็ดหยังกูเหี่ยวเกี่ยว
ทุกคนเอ้ย
ยัง
ส่วนแก้วแล้วได้ไหน
ส้นกับพี่กัน
เออ
เอ้า
กับพี่กับส่วนแก้วกันแล้ววันนี้เอ้าเอ้าโอ้ส่วนถ้วย
บักไหนสิไปไปไปปองไหนบักไหนสิไป
ส้นลายนะเฮ้ย
เอาปองมุ้งไปยังเลย เอาปองมุ้งไปยังนอนนอนนี่ไปยังไป
นอนนอนน้ำค่ำเท่ากับตัว
น้ำค่ำมีใช้ละบัดมันบ่ไหลเขาดากบ่
ว่าพักผ่อนพักผ่อน
เป็นไรยังเขา
ไทยว่าพักผ่อนก่อนไหม ในพันอันนั้น
เอาชนอีกแล้ว โอ้
บัวสิพาไปนอนค่ำมันอยู่ไสมันจะขึ้นเห็นน้ำค่ำมันอยู่ไสบัด
เสียงได้ยิน